ลิลลี่ทีมไทยแลนด์ครับบ้านแฟนคลับลิซ่าในไทยหลังใหญ่ที่สุดหลังหนึ่งเลยได้ออกมาแจ้งข่าวดีให้กับแฟนคลับลิซ่าและสมาชิกคนอื่นๆได้ทราบว่านับตั้งแต่นี้ต่อไป YG จะมีทีมกฎหมายในไทยเพื่อดำเนินคดีกับคนที่ทำการหมิ่นประมาทร้ายแรงแก่ศิลปินของ YG ทั้งหมดทั้งนี้นะครับก็รวมไปถึง lisa jennie jisoo และ rose จาก blackpink ด้วยโดยทีมกฎหมายนะครับในไทยนี้จะดำเนินคดีที่เกี่ยวกับการหมิ่นประมาทร้ายแรงทุกรูปแบบเฉพาะเคสที่เกิดในไทยเท่านั้นครับฉะนั้นใครที่ทำอะไรไว้ถึงเวลาของพวกเขาแล้วที่จะได้รับผลของการกระทำเหล่านั้นขึ้นไปโดยครั้งนี้นะครับเป็นการร่วมมือกันระหว่างสองฝ่ายนั่นก็คือทางลิลลี่ทีมบ้านแฟนคลับของลิซ่าและทางทีมกฎหมายของ YG การดำเนินคดีจะขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้ถูกหมิ่นประมาทนั่นก็คือตัวศิลปินนั่นเองพูดง่ายๆก็คือถ้ามีคนหมิ่นประมาทร้ายแรงกับลิซ่าร้อยเคสทางลิลลี่ทีมครับก็จะส่งเรื่องไปยังทีมกฎหมายของทาง YG ในไทยแล้วทาง YG จะส่งเรื่องนี้ไปยังตัวศิลปินเพื่อหารือว่าจะดำเนินการหรือไม่อย่างไรจะฟ้องหรือไม่ฟ้องกับบุคคลเหล่านั้นดีอันนั้นก็ต้องอยู่ที่ดุลยพินิจของตัวศิลปินอีกทีแต่สำหรับผมนะครับคิดว่าสาวๆคงไม่ฟ้องหรอกครับพวกเธอนั้นจิตใจดีเกินไปเธอเป็นผู้หญิงที่สามารถเก็บแรงกดดันจากผู้อื่นได้ดีโดยที่เธอนั้นยอมเป็นผู้ถูกกระทำดังนั้นผมคิดว่าทางทีมกฎหมายน่าจะมีคำพูดเพื่อให้เกิดกรณีตัวอย่างแน่นอนประมาณว่าเชือดไก่ให้ลิงดูส่วนแอนตี้คนไหนจะแจ็คพอตโชคดีที่ได้รับความหวังดีนี้อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะคะ
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก
อันนี้แน่ <laughs> โดยหากใครสนใจนะครับจะร่วมกันส่งข้อมูลสามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับงานนี้ต้องขอบคุณ Lily Team ที่เป็นแม่งานในการ take action นี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ไม่รู้ว่า take action นี้เพราะว่าเพิ่งเห็นยอดเสียเงินจากคนดู The Show ที่แฟนคลับจากประเทศไทยนั้นอยู่ในอันดับสองหรือเปล่าด้วยคอนเสิร์ต The Show ที่เพิ่งจบไปเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้นะครับทางชุมพีเว็บไซต์ของเกาหลีใต้เขาได้บอกว่าประเทศที่เสียเงินเข้าไปดูในคอนเสิร์ตครั้งนี้มากที่สุดนั่นก็คือสหรัฐอเมริกาไทยฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นเม็กซิโกเกาหลีใต้ฮ่องกงมาเลเซียอินโดนีเซียบราซิลแคนาดาและอังกฤษส่วนจีนนั้นไม่ติดเพราะว่าจีนนั้นบล็อก YouTube เอาไว้นะครับและในคอนเสิร์ตนี้นะครับมีการซื้อสิทธิ์เข้าดูคอนเสิร์ตมากกว่า สองแสนแปดหมื่น คนซึ่งผมคิดว่าตัวเลขนี้น่าจะเยอะกว่านั้นเพราะว่าก่อนหน้านั้นมีการประเมินว่ามีรายได้ในคอนเสิร์ตนี้มากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านวอนหรือสามร้อยล้านบาทฉะนั้นยอด สองแสนแปดหมื่น คนนี้คือการคาดการณ์เท่านั้นและอีกอย่างหนึ่งนะครับในวันที่ live streaming นั้น YG ไม่ได้เปิดเผยยอดคนดูว่ามีกี่คนดังนั้นตัวเลขที่ทาง YG พูดมาหรือว่าทางข่าวนี้นำมามันน่าจะเป็นตัวเลขที่เขาพูดมาคร่าวๆให้ฟังเท่านั้นเองครับและนี่คือข่าวสั้นทัน blackpink ครับ